สวัสดีครับอุ้ย แม่งหน้าเหมือนแบบอันนี้เลยอะเจนเย่อะ หน้าเหมือนเจนเย่เลย เออเอา เธอได้ยินเราเปล่า ได้ยินใช่ไหมกระตุกคิ้วแบบนี้คือได้ยิน เจนเย่ครับสวัสดีครับติดต่องานหน่อยครับ Hello what are you doing <laughs> อยู่ทำอะไรอยู่ เอาอยู่นั่งคุยอยู่ใช่ไหมนั่งเล่นแอปนี้อยู่ แล้วอยู่กินข้าวยัง กินแล้ว โอ้ยอยู่แบบเจ็บคอใช่ไหมอยู่ก็เลยไม่พูด
<coughs>
อ๋อก็คือไม่อยากคุยกับกูแหละดูทรงแล้วอะ เศร้า
มันเป็นคอนเทนต์
คอนเทนต์อะไรครับ
อุดร
อุดร อุดร คืออะไรครับ คอนเทนต์อะไรครับนี่
ไม่รู้อะ
มาอุ้ยแต่กล้องคุณชัดมากเลยนะ
ค่ะ
แล้วคุณชอบฟังเพลงไหมมาเดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟัง
ได้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวไปแกล้งคนก่อนได้ไหม
ก็ฟังเพลงก่อนได้ไหมล่ะ เออ ฟังเพลงก่อนโอเคดีนะ
โอเค
อยากฟังเพลงอะไรอยากฟังเพลงอะไร
On the top
พอเลยเดี๋ยวผมเลือกเอง
ก็ได้ อืม
ตั้งใจจะเขียนเพลงนี้ให้เธอ เอาไปเปิดฟังตอนเราในเธออาจจะดูไม่หวานและดูไม่ซึ้งเท่าไหร่ แต่ก็ตั้งใจตรงนั้นให้เธอเปรียบเธอเป็นดอกไม้และฉันเป็นเธอก็มันทำให้ฉันมีความหมายและช่วยดูแลกันและต่อไปจากนี้ทุกๆวินาที ฉันขอใช้มันกับเธอให้เธอจินตนาการเราอยู่ในภพอากาศแค่เพียงนี้เป็นเรา มีแสงดาวแสงจันทร์คอยส่อง เป็นพยานให้เราคืนนั้นและก็บอกว่ารักนะคะมันได้ที่สุดและบอกให้ที่ฟังช้าๆว่ารักเพียงแต่เธอเธอก็เพียงแค่ตอบฉันมา ว่า ตัวเธอเองก็รักเหมือนกัน
ช่องไหนอ่ะ
แล้วรั่วเลยแล้วรั่วเลย โอ้
ช่องไหนอ่ะ
เธอ เธอได้เธอสวยแต่เธอแปลกมีคนพิมพ์พี่ไม่ได้บ้านะ เออ โอ้
ขอบคุณจ้า
นะเดี๋ยวพี่ให้ช่อง โอ้น้องแล้วหยิบไม้เท้าใครก็ไม่รู้มาเล่นโอ้ย
ไม้เท้าหนู
เอาไม้เท้าเราเหรอเราเจ็บเท้าเหรอเจ็บเท้าเหรอ
สาหัสค่ะ
จริงเหรอเราไปทำอุสมควรแล้วผมว่า ดูจาก
อ๋อ
สเต็ปแบบเนี้ย
ช่องที่บอกเหรอ
มีทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube ครับ
อ๋อโอเค
แล้วเจนเย่ชื่ออะไรเนี่ยเจนเย่
เราชื่ออีอีอา
U E U E R R I U E U U R พอ
เคยลองเรียกเรา คือ
ซึ้งเกินโอ้ ก็ตามนั้นแหละครับทุกคนฮะ คนสวยๆมักเป็นแบบนี้แหละทุกคน <laughs> เฮ้ยได้ เหมือนคนนั้นเลยอ่ะที่แสดงตลกอ่ะชื่ออะไรวะ ที่เขาแสดง ATM อ่ะเออรักเออเลอร์อ่ะที่เขาแบบเป็นแม่ของคนนั้นอ่ะ น้องที่ไปชอบตำรวจอ่ะ น้องที่เขาไปชอบตำรวจอ่ะชอบพระเอกอ่ะ ปื๊ดอ่ะปื๊ดอ่ะที่ไปชอบปื๊ดอ่ะ
ไข่ปืน
น้องน้องเคยดูฉากนี้ไหมที่แบบ อย่างเงี้ยแล้วก็ อย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ย
และผ่าตัดหัว
โอเคน้อง
อ๋อ ผ่าตัดใจหนังเหรอไม่เคยดูค่ะ
ไม่เคยดูโอเค เราคงเกิดคนละยุคแล้วอายุเท่าไหร่เนี่ย
เดาดู
พี่ว่าน่าจะ2 ขวบ เท่านั้นแหละตอนนี้
ขอบคุณค่ะที่เรียกหนูของขวบเพราะที่ผ่านมา
พี่ว่าประมาณ16อ่ะ16 16กูจะเอาหน้านี้ไปเป็นปกเดี๋ยวดูเดี๋ยวเอาไว้เลย <laughs> กูเอาหน้านี้ไปใส่ปก <laughs> กูเอาหน้านี้ไปใส่ปกขอวาร์ปหน่อยได้ไหมครับขอวาร์ปหน่อยขอวาร์ปหน่อย
TikTok หรอมันยาวนะ
ขอวะ เอาจอดีกว่าขอเอาจอ IG ดีกว่า
ยาวซะด้วยสิ สวัสดีสาวโลก
อันนี้เหรอชื่อ
เขียนไปเลยเดี๋ยวไม่
ไอจีอ่ะ
ใช่ ใช่สวัสดีค่ะลูก
อ้าวแป๊บนึงนะได้ยินเสียงแล้วล่าสุด
แต่ถ้าเอาเป็นแอดก็คือ hit underscore on แล้วก็ underscore the underscore for
พิมพ์ให้หน่อย
จริงๆได้ ถ้าถูกนะถ้าไม่ถูกก็เอา TikTok ไป
อ่ามี TikTok ด้วยโอ้ยมีเยอะมีเยอะเว้ยตอนนี้16เหรอ
ใช่
อุ้ยเป็นไงพี่เดาแบบเดาถูกอ่ะเก่งวะ
มากอันนี้คือช่อง TikTok นะมันแปลกๆนิดนึง
ทำไมเสียงเราแบบเหมือนอยู่ในโอ่งเลยลูก เสียงเราเหมือนอยู่ในโอ่งเลยอ่ะ
มันน่าจะโดนน้ำนะ
อ่านี่ไงนี่ไงได้ละเสียงดีละ
น่าจะใช่นะ เห็นไหมอ่ะ
โอ้โหเนี่ย
มันส่งไปยัง Hit on the
คือเราก็ หน้าเราก็สวยอ่ะ คือเราก็สวยอ่ะ แต่เราทำแบบนี้ไง
กี่โมงคะพี่
อุ้ยสวยสวย
คือไม่อยากปกติไง
แบบนี้แหละ แต่ดีดีของแปลกนี่แหละคนชอบ แปลกนี่แหละพี่ชอบ อืม
อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าจะถูกไหม ถ้าไม่ถูกก็ TikTok ค่ะ
อ่า
เพราะว่าชื่อยาวแล้วมันเป็นแอค private ไง มันก็เลยแบบ ยาว
โอเค อันนี้พี่เห็นละ TikTok เราอะ
เฮ้ย อายจังเลย
แหมไม่น่าอายแล้วมั้งโหขนาดนี้ละ ขนาดนี้แล้วเนาะ
ก็มันก็ต้องมีอย่างอายนิดหนึ่งนะจ๊ะคุณพี่ คือมันก็แบบ
แต่เราเป็นคนที่ไหนเนี่ย
ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาอะ
เป็นคนที่ไหนเป็นคนที่ไหน
คนที่นี่
นักล่ารอยยิ้มคนนี้ เออนักล่ารอยยิ้มจัด คนที่นี่ อ๋อคนในใจพี่ป่ะ
คนที่นี่ อืม ค่ะ
โอ้
คือพี่เอางี้นะ คือหนูปัญญาอ่อนนะพี่อย่าคาดหวังอะไรกับหนูเยอะ คือหนูไม่ปกติอ่ะ เข้าใจไหม
พี่เข้าใจพี่เข้าใจตั้งแต่แรกแล้ว
จริงๆอ่ะหนูแบบ พูดมาแล้วสะใจ
สู้ๆนะน้องน้องสู้ๆนะ โอเคน้องสู้ๆสู้ๆสู้เดี๋ยวพี่ไปก่อนละพี่ไปก่อนละ
โอเค
ไว้เจอกันใน TikTok นะ
น้องเป็นโรค ซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วมันสิเศร้า นะคะ หนูไปกวนประสาทคนอื่นก่อนนะพี่
โอเคครับไว้เจอกันใน TikTok นะมากดไลค์คลิปตัวเองด้วยเด้อ
โอเค
<laughs>
โอเคบาย
เธอสวยแต่เธอแปลก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่คะอยากฟังเพลงเลยค่ะ
อยากฟังเพลงขอเพลงได้ไหม
เอาเพลงอะไรดิเอาได้ครับได้ครับ
เพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร
อะไรดีอะ
เพลงอะไร
เพลงอะไร
อุ๊ยเพิ่งตื่นเลยคนนี้
เราตื่นเต้น
เพลงอะไรเพลงอะไร
เพลงอะไรดี
เพลงอะไรครับ
เร็วนานๆจะมีคนเล่นให้
พี่พี่อย่าเพิ่งปัดหนูนะหนูขอหาเพลงก่อน
เอาก็เอาเพลงที่เราอยาก
จีบพวกหนูอะเอาเพลงที่พี่จะจีบพวกหนูอะ
เพลงอะไรดีวะงานเข้าเลยเอามามามาผมมีเพลงหนึ่งผมมีเพลงหนึ่งเพลงน่ารักน่ารัก
ได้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 แล้วอะค่ะ
อยากฟังอันนี้
อย่าเพิ่ง
ฟ้าร้องของซอยแบดอ่ะ รู้จักไหมอ่ะ
เพลงอะไร
ฟ้าร้อง
หนักเลยอะ
ซอยแบดอ่ะ
ไม่เคยฟังเลยฟ้าร้อง
โอ้โห
โอ้โหเลยเหรอ
เจ็บเลย
ฟ้าร้องซอยแบด
ย่า
โอ้ยแป๊บนึงพี่ติดโฆษณา
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูซื้อทูยูพีแมนให้ไหม
ดู
อะไรนะเอายูฮูดยูฮูด
ดู
ยูฮูดน้องก็รีบเกิน
กูจะกลับบ้าน ถ้ามึงรอกู ตอง มึงแล้วจริงแต่กูขอโทษ
โอ้โห
เคยฟังไหมอ่ะ
โอ้โหเสียงเขาทำไม่ดีพี่สู้เขาได้ไงอ่ะ
งั้นเอาเพลงที่พี่จะจีบพวกหนูก็ได้
อืม
มามามาเพลงนี้ดีกว่าพี่อยากร้องเพลงนี้
เย้
พี่ชอบเพลงนี้ ยังใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ทำไมเราปั่นจังเลย
ไม่รู้ว่าพี่จะเล่นหนูก็ดีใจแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ พี่มาเล่นใกล้ๆหนูไหม
ตะวันฟัง
ฟังอยู่กูฟังอยู่
ละมุนน่ะ
ยังไม่ เขาเขินแล้วมึงเขาไม่
ฉันนั้นมองแต่เธอรู้สึกว่าฉันนั้นเหมือนได้เจอ กับความรัก
ชูดีช่วยเขากำลังใจ
ที่ต่างหาก
ทำไมนิ้วกูกุดจัง
คิดถึงเธอที่ไรยังแอบอิจฉาตัวเองเรื่อยไป ที่ได้เจอ เธอคนนี้
กีบิดเลย
ประทานให้ได้
อย่าขำอย่าข
เจอ
อืมพี่เป็นนักร้อง
ฟ้า บันดาลให้เจอ
เออเขาเป็นนักร้องปะวะ
เธอก่อน
ถ้าก่อนมีคนร้องเพลงให้ฟัง
ก่อนที่ฉันจะ จา
เพราะจริง
งหายไป
โอ้ร้องเพลงเมื่อกี้ได้
ฟ้านำพาให้เจอ กันรักของเราชั่วนิรันดร์
น้องบอกไฟแฟงเยอะ
ฉันรักเธอมากขึ้นทุกวันเหมือนเธอนั้นเป็นเช่นดอกไม้สวยงามเกินกว่าใครคนไหน
นอน
เขาเดินจูงมือเธอได้ไหม
จริงใหญ่
ช่วยใจฉันคงไม่อ่ยู่ที่และมองทุกที่ยังน่ารักเหมือนครั้งแรกที่เราพบกันยังคงน่ารักฉันวันนั้นฉัน
เขาร้องเพลงอยู ขอโทษค่ะพี่
ตกหลุมรักเธออีกแล้วฟ้าประทานให้แต่
รักเธออีกแล้ว
เธอ
อ้าว
ฟ้าบันดาลให้เจอ เธอก่อ
ต้องร้องพร้อมเพื่อน
น ก่อนที่ฉันจะ จางหายไป ฟ้านำพา
เป็นกูนะถ้ามีคนมานั่งจ้องขนาดนั้นกูร้องไม่ออก
ให้เธอ แค่ รักของเราช่วยดีแรง
แต่งค่ะ
ฉันรัก
แต่ง แต่งค่ะ
เธอมากขึ้นทุกวัน
เธอมาขึ้นทุกวัน
แต่งค่ะแต่งค่ะอะ
หนูชอบพี่
สวัสดีครับ
อุ้ยพี่ร้องเพราะเวอร์
พี่ร้องเพอมากเลยอ่ะ
แค่ท่อนแรกก็สวมแหวนแล้วค่ะมาเลยอะ
แต่มีผัวแล้วนะมึงอ่ะ
ไม่มีค่ะโสดแค่ก็สวมแหวนแล้วค่ะมาเลยนะ
พี่เอาอีกเพลงได้ไหมอ่ะหนูโรด
อ้าวเพลงอะไรอะขอให้ถูกเพลงดีพี่จะได้ร้อง
เพลงที่พี่จะจีบหนูอีกเหมือนกันนะคะ
พี่จะเอาเพลงไหนจีบหนูอีกเพลงอ่ะ
ทำไมมันกระตุกจังเลยวะน้องน้องอายุเท่าไหร่นะเรียกพี่พี่เนี่ย
หนูอายุ
ทำไมกลิ่นมันแบบ
ปีนี้19ค่ะแต่ตอนนี้ยัง18
ปีนี้ 19 แต่หนู 19 แล้ว
อืมเป็นเด็กอยู่เป็นเด็กสาวอ้ออเด็กสาวอ้อ
หนูเดี๋ยวหนูก็20แล้วเอ้ยเดี๋ยวหนูก็20เดี๋ยวหนูก็20แล้วค่ะ
สมัยนี้ไม่ออกแล้วค่ะพี่
อ๋อ ไม่เอาอุ้ย จริงวะเนี่ยเฮ้ย
มีแต่มึงคนเดียวอ่ะ
สุด
แต่หนูยังอ้ออยู่
หนูก็อะ
หนูก็
ๆฮะ
โอ้ทำไมต้อง
เอ้ยเดี๋ยวดีๆดีๆร้องดีๆร้องดีๆโอ้
เออ
ไม่ได้นะ
พี่จะเอาเพลงไหนจีบหนูอีก
สรุปเขา
นะเพลงนี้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 
ดีนะไม่เห็นหน้ากูเห็นแต่หน้า
เห็นกูเต็มเลย
เอ้ยอยากเห็นหน้าเลยอ่ะแบบ
พี่ไลฟ์ TikTok ป่ะเนี่ย
อยากเห็นหน้าเลยอ่ะ
พี่ไลฟ์ TikTok ป่ะเนี่ย
ทำไมถึงต้องถามว่าไลฟ์ TikTok หรือเปล่า
กลัวอะ
กลัวโดนด่าไงคะ
กลัว
กลัวค่ะเดี๋ยวผัวเห็น
กลัวอ๋ออะไรนะ
พ่อค่ะ
<laughs>
พ่ออ่า
ใช่ค่ะ แล้วทำไมพี่ถึงไม่ร้องเพลงเมื่อกี้ให้หนูฟังอ่ะฟ้าร้องอ่ะ
กดใจดีกว่ากดใจให้พี่เลย
ฟ้าร้องมันก็พี่
ฟ้าร้องพี่ก็ร้อง
ใจ
ร้อง
ได้
ฟ้าร้องเหรอ
ฟ้าลงครึม
ใช่ไหมมันชื่อเพลงฟ้าร้อง
ฟ้าร้องแหลมใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แหลม ซอยแบด
ใส่ปะ
หนูลงหนูงงไปหมดแล้วเนี่ย
แป๊บแป๊บพี่ขอเปิดเนื้อก่อน
จนหนูงงแล้วอ่ะ
เออแล้วเป็นคนที่ไหนกันครับเนี่ยเป็นคนจังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
หรือจะเอาเพลง
ระยองค่ะ
เป็นคนระยองค่ะ
โอ้ยใกล้ๆกันเลย
พี่อยู่ไหนอ่ะ
เชียงใหม่
อืมว่าแล้ว
อืมโคตรใกล้เลยเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูอยู่ใกล้ดอนเมืองอยู่หนูไปหา
โอ้โหเพลงนี้แม่งร้องยากจัดอ่ะเพลงนี้ร้องยากจัดอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต่อจากนี้ในค่ำคืนที่ฟ้าร้อง
กำลังใจก่อน
คงต้องเหงาเพราะไม่มีเธอมากอดเอาไว้ พยายามแก้น้ำตาไว้จากนี้ในค่ำคืนที่ฟ้าร้องคง
ดำจนไม่เห็นตา
เปลี่ยนไป
เฮ้ย
ที่ร้องเป็นแค่นี้แหละ
โว้ย
เพราะมากเลย
ร้องยากอ่ะ มันร้องยากมันร้องยาก
นี่หนูมีตัวให้กำลังใจพี่อยู่นะคะ
แลบลิ้นเห็นไหมเอ่ย
เห็นไหม
หนูเรียนหนักไหมทุกวันเนี้ย
เรียนหนักค่ะพี่ก็เลยเป็นปัญญาอ่อนเนี่ย
<laughs> เรียนหนักไปหน่อยเลยเก็บกด
<laughs> โอ้ก็ว่า
อ้าวพี่หาว่าหนูปัญญาอ่อนเหรอ พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูปัญญาอ่อนก็จริงแต่อย่าด่ากันดิหนูใจบอบบาง
อยากเห็นหน้าเนี่ย
หนูก็ยิ่งเรียนหนักๆอยู่
นี่คอนเทนต์นี้ตอนเขา
เราอยากเห็นหน้า
อะไรคะ
อยากเห็นหน้าเราเลยอ่ะแบบเราพูดเก่งอ่ะ
หูดับสลับ
พี่คะหนูแค่พูดมากค่ะอยู่มหาลัยหนูไม่มีเพื่อนค่ะก็เลยต้องพูดมากตรงนี้
ใช่ค่ะ
โอ้น่าสงสารเขา
เราเล่นค่ะพี่มีแต่ไม่คุย
เอา ทำไมเป็นงั้น
แต่หนูไม่มีค่ะอยู่บ้านนอนคนเดียวเหงามาก
introvert ค่ะ กับใคร
มา
คนเดียว
เดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟังอีกเพลงหนึ่งแล้วพี่มีอะไรจะบอก
อุ้ยเขินอะขอเป็นแฟน
ไม่ใช่ ไม่ใช่เชื่อกูไหมว่าเขาไลฟ์ TikTok
ไป
มามาได้ฉันสักหน่อยได้ไหม
อะไรที่แบบเอา ชาวบ้านเขา
ฟัง
ปล่อยให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอ
มึงถ้าเขาเฉลยว่าอะไรต้องกูฝัดเลยนะกลัว
และปล่อยให้ใจของเธอได้รู้ได้ไหม
ไม่มีหน้ากู โอเค
เพื่อรอในวันนั้นที่มันทำร้าย ขอให้ฉันได้ลบมันได้ไหม ใช้หัวใจของฉันเยียวยาให้เธอ
เหมือน
มันก็ไม่แฟร์เธอนั้นเหมือนเขา เสียทำให้เราไม่ได้ไปต่อ
เนี่ยเขาร้องเป็นนางเอก MV
โปรดเชื่อฉันได้ไหม
เล่นเสาเล่นเสา MV นั่งคือใส่ชุดใส่เสื้อบอลเป็นนางเอก
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอ
เหมือนครั้งแรก ที่
ได้พ
พบ
บรักและลืมทุกๆอย่างบอกฉันที่หัวใจและลองรักด้วยหัวใจ
รักและลืมทุกๆ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ
เธอ รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอ
ตาเสียวฟัน
สักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ
มันร้องไงวะ เธอ
ไม่มีวันทำเธอ
ไม่มีวัน เธอ
เสี
เสีย
ยใจ
ใจ ไม่ไหวสิ ไม่มีหน้ากูไม่มีหน้ากู
กูเต็มเลย ไม่มีหน้ากู แต่เอาช่องมาติดตามค่ะ
เอาช่องมาติดตามเลยมา
มา เอาไปเลยมาแล้วก็เอาจอเรามาติดตามด้วยมาเนี่ยคนเนี้ยขอคนหัวฟูๆเนี่ยไปนอนแล้วเมื่อกี้
คนไหน นี่ไงคนหัวฟู
เนี่ยคนหัวฟูๆอ่ะ
มึงอะ
คนนี้ไง
แหละมีโผล่หน้าอยู่
กูหัวฟูที่ไหน
กลับไปนอนอีกละกลับไปนอนอีกละกลับไปนอนอีกละ
อ๋อนี่อันนี้ไอพิมพ์
ไอพิมพ์
XE
เออ พี่ค่ะหนูอายมากเลยค่ะทำไมทำอย่างนี้คะเนี่ย
โอ้ไม่ต้องอายขอบคุณครับเนี่ยเขาส่งดอกกุหลาบให้ด้วยขอบคุณครับผม
อีหัวเข้าตูด
น้องพี่มีเสื้อมาขายพี่มีเสื้อมาขายมีเสื้อมาพี่มีเสื้อมาขายนี่สวยไหมสวยไหม
สวย
เออเอาไปกดตะกร้าเลยน้องกดตะกร้าเลย
ปูอะไรอ่ะพี่ ปูอะไรอ่ะ
กูไม่รู้กูไม่รู้น้องกูไม่รู้
กูไม่รู้
ใช่ครับ
พี่แต่หนูอายมากเลยทำยังไงให้หนูออกจากไลฟ์พี่คะเนี่ย
อ้าว
ทำไมไม่บอกเราว่าจะไลฟ์จะได้ไปสระผมก่อน
ใช่
พี่ไม่บอกเลยหน้าหนู
ในขอ
แบบบาด
โอ้
บอกกันสักนิดจะได้ทาลิปหน่อยเดี๋ยวเขาก็คิดว่าร้องเพลงให้สบฟังหรอก
โห เอาไหนเอาคนเอางี้ดีกว่าคนไหนไม่มีแฟนเข้ากล้องมา
คนนี้
โอ้โห โอ้
พี่คะแล้วคนอื่นเขาจะคิดว่าพวกหนูโง่พวกหนูบ้าของจริงนะคะเนี่ย
จบ จบ จบเลยจบเลย สรุป มีแฟนกันหมดแล้วครับโอ้โหคงไม่มีอะไรให้คุยกันละ อย่างเงี้ย
เปล่าค่ะกลัวก็
ไม่คุยได้นะคะหนูไม่มี
เปล่าค่ะกลัวก็
หนูกลัวกล้องค่ะ
หนูอายที่หน้าหนู
กลัวกล้อง
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
พี่ค่ะแล้วเมื่อกี้เสียงพวกหนูเพี้ยนไหมพวกหนูไม่ได้ตั้งใจร้องเลยเนี่ย
มี โอ้โหไม่เพี้ยนครับเพราะมากนึกว่าเสียงสวรรค์จากฟากฟ้า
โอ้โหฟากฟ้าด้วยว่ะ
ใช่ <laughs>
ลมยังไว
มีใครเมนว่าอะไรอะมึงส่งไลน์มาดิ
ฝากกดติดตามด้วยนะฝากกดติดตามด้วยนะ
มึงเติมไฟยังอ่ะ
เขาถามว่าหน้าตาได้ค่ะ
ได้ค่ะงั้นขอเพลงอีกอันนึงได้ไหมคะหลังจากที่พี่เฉลย
ขออีกอันหนึงเหรอได้ได้ขออันไหนเอาอันไหนอะ
พี่จะจีบพวกหนู
เพลงที่พี่จีบเหรอ
แล้วหนูพูด
มาได้ไหม
สามรอบ
ไม่เอาพี่เอานี้ดีกว่ารอบสุดท้ายเอาเพลงที่พี่จะ
ไม่มีแต่หน้ากูเหรอในไลฟ์
บอกเลิกพวกหนูอะจะบอกเลิกพวกหนูอะ
พี่คะหนูไม่ได้ตั้งใจจะอยู่ตรงกลางนะคะแต่หนูมันมีที่ให้อยู่แค่ตรงนี้
จะบอกเลิกเหรอ
ใช่เพลงไหนเจ็บ
อ่า
เพลงที่แบบ
ที่สุดคะ
อยากเห็นหน้าคนซ้าย
เพลงบอกลาอะค่ะ
ใช่ค่ะเอาเจ็บเจ็บเจ็บสุดๆเลยนะคะ
ผมเป็น introvert พี่เอกออกไปจากกล้องไปได้ไหมบวกเวลา
อะไรนะ ทำไมอะ เขาบอกอยากเห็นหน้า ไม่เอา <laughs> ไม่เอาค่ะหน้าเหี้ย
โอ้ยเพลงอะไรเดีย
พี่คะมีคนขอเพลงทิ้งไป
ใช่ค่ะมีคนขอเพลงทิ้งไป
อ๋อไปเอาเพลงทิ้งไปเหรองั้นอ่ะ
โอ้โหมึงเป็นแอดมินเลยปะเนี่ย
เป็นแอดมิน
พี่รับสมัครแอดมินไหมคะ
เออเป็นแอดมินให้ผม โอ้ได้เลย แต่เอาขอแอดมินที่ไม่มีแฟนขอแอดมินที่ไม่มีแฟนอะ
หนูขอแอดมินได้ไหม ไม่อ้าวนี่ไงคะสี่คนเลย
หนูค่ะ
โอ้โห
หนูค่ะ
แต่เมื่อกี้หลับหมดเลย
พี่เขาต้องเข้าใจนะคะว่า
เออ
หน้าณเวลาเนี่ยมันไม่พร้อมจริง
เดี๋ยววันไหนถ้าหนูแต่งหน้าเดี๋ยวหนูมาหาพี่ใหม่นะคะ
โอ้โหงั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ๆคือแบบถ้าหนูแต่งหน้าหนูพร้อมจะแบบเสิร์ฟหน้าไปตรงนี้เลยนะคะ
เสิร์ฟเลยค่ะเดี๋ยวหนูนี่เนี่ยเดี๋ยวหนูให้ดูตอนแต่งหน้า
อุ้ยให้ดูตอนแต่งหน้าด้วยมีแบบให้ดูตอนแต่งหน้า
อย่า
พี่มัน
ด้วยเหรอ
มีค่ะ survey
สวยจริงสวยจริง พูดจริงจากใจ
ดีๆนะ
เออดีอยู่แล้ว
กลัวจัง
เอาไม่ต้องอู้มันยากไปพี่ว่าแบบเนี้ยมันยากไป เอาอจมาดีกว่าเอาอจมาดีกว่าแบบนี้มันยากไปเอาอจอุ้ยอุ้ยดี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 แบบนึกว่าคนละคนอ่ะนึกว่าคนละคนอ่ะแล้ว
โอ้ยพี่อันนี้ชมใช่ปะ
ไม่คือก็สวยแต่แบบเออพี่ก็สะดุ้งพี่ก็คิดว่าคนละคน
สะดุ้งโอ้โห
โอ้นึกว่าคนละคน
โอ้
ยิง
แต่แต่สวยอุ้ยแต่นึกว่าคนละคน
โอ้โห
แต่ไม่แต่พี่ชมสวยครับสวยสวยคือแบบ
หนูก็รู้ค่ะว่าพี่ชม
ตอนนี้คือแบบสวยแบบธรรมชาติไง อันนั้นแบบ
ใช่ค่ะ
พี่หนูรู้เลยว่าธรรมชาติลงโทษ
ส่วน
ธรรมชาติลงโทษเวอร์
ส่วน ส่วนอันนั้นอ่ะอันนั้นน่ะไม่ธรรมชาติเฮ้ยหยอกเล่นหยอกเล่น
พี่หนูเจ็บเลยพี่พูดเงี้ย
อยาก
หยอกครับหยอกครับเอานี่คนนี้ไม่ใช่เราเนี่ยอันนี้เป็นเพื่อนเพื่อนเราเอาเรามาดีกว่าเราแบบ
อะไร
คนไหนอ่ะ
เออ เรานั่นแหละอันเนี้ยเพื่อนเราใช่ไหมไม่ใช่เรานี่
ไม่ใช่ไม่มีค่ะ หนูเป็นคนไม่มีหน้า
โอ้จบเลยอย่างนี้
เป็นคนหน้าโบ
คนนี่อันนี้ค่ะอุ้ยอย่าเพิ่ง นี่ค่ะรูปหนู
โอ้ ท่อ ท่ออ่ะทุกคน
พี่ค่ะเราจะได้เพลงบอกเลิกหนูอย่างพี่จีบหนูแล้วพี่บอกเลิกหนูแหละ
ใช่ค่ะพี่บอกเลิกหนูด้วย
ฮะ
นิ่งเลยนิ่งเลย
อ้าวพี่ไม่บอกเลิกหนูเหรอ
พี่คิดอยู่ไง
มาแล้วมาแล้ว
เพลงอะไรดีวะทุกคนเพลงขอบอกเลิกเนี่ย
คือพี่ไม่อยากเลิกหนูใช่ไหม
โอ้ย
ทุกคนคะพิมพ์อะไรค่ะเพลงบอกเลิก เป็นดาว TikTok
อ๋อนี่ไงมาละ
มาเลยค่ะเยี่ยม
มันร้องไงวะ
อะไร มีคนเป็นว่า
ทำไมแอร์ร้อนจัง
ไป จากฉันได้แล้
โอ้เจ็บเลยไอ้สัตว์เพลงนี้
วมันไม่เหลือเวลา
มัน
เดี๋ยวเล่น MV ก่อนเล่น MV ก่อน
ให้แก้ ไข สิ่งที่เธอทำตอกย้ำให้จำ ว่ามันเจ็บแค่ไหน
อิงรักหมา ยังไม่ตัดไม่เป็น
ให้เพลงนี
อย่าขำเขาร้อง
้เป็นสุดท้าย ไป จากฉันไม่ไหว คนใจร้ายเธอต้องยอมปล่อย สิ่งที่ตัวเธอเคยทำในวันนี้ โอ้ไปจากฉันได้แล้วครับผมขอบคุณมากครับวงลิตเติ้ล
โอ้ยมันมากค่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้หนูร้องไห้จริงเลยค่ะพี่
ร้องไห้หรือขำขำจนน้ำตาเล็ดอ่ะพี่ว่าขำจนน้ำตาเล็ดมากกว่า
พี่ร้องหนูร้องไห้ค่ะ
อืมน่าเชื่อมาก ขอบคุณครับขอบคุณของขวัญจากคุณกิตด้วยนะครับของคุณทีเด็ด
เสียใจจัง เราต้องบอกลากันแล้วเหรอเนี่ยไม่อยากเลิกเลย
ศพเป็ดด้วย ขอบคุณครับ
โอ้โหเหี้ย
ขอบคุณมากคุณพัดด้วยนะครับคุณพัดด้วยขอบคุณมากครับ
หรือว่าเราจะร้องเพลงจีบคืน
ขอเพลงใจเย็นจนเริ่มจะชาดีดาดีดาดาว
เนี่ยให้หนูร้องเพลงจีบคืนไหมคะ
เอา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 
หนูประสานเสียงกันได้นะคะ
เอาครับพี่เอาครับพี่เอาครับพี่รอฟังเลยมา
เขาเอา เอาเพลงอะไรดัดกันก่อนดัดกันก่อน
เอา นัดกันก่อนมา
อะไรดี
เฮ้ยที่เรา
ทุกคนคะขอเพลงกันได้นะคะเดี๋ยวจะร้องให้
ขอ มีคนขอเพลงมาอะไรเนี่ยใจเย็นจนเริ่มจะชา
ร้องไม่เป็น
ร้องไม่เป็นค่ะไม่เคยได้ยิน
มึงส่งไลน์มาให้กูยังไงอะ
พิมพ์คอมเมนต์มาเลยค่ะอยากฟัง
อ้าว
ไอเพลงที่เราร้องกันน่ะอะไรนะ
เพลงอะไร เพลงอะไร
ที่เราร้องกันที่เราภาษาที่โรงเรียน
เออ อะไรวะเฮีย
แป๊บหนึ่งนะคะพี่หนูนึกเพลงก่อน
เพลงอะไรครับเพลงอะไร
ชอบเพลงเฉาก๊วย
ไม่ใช่
หมา
ไอ้นี่เพลงที่เธอไม่
ไม่ สาวกล้วยแล้ว
แต่มันบัง
เออเอาเอา
โอ้โห
เอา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 
สัตว์ห้องข้างล่างห้องข้างล่างจะด่า
มา ร้องเลย
แต่มันบังเอิญนะแต่มันบังเอิญ
ไอ้อิงมึงใครเป็นเสียงผู้ชายไอ้อิงเป็นเสียงผู้ชาย
ไอ้เขาห้ามก็ร้อง
ไม่ใช่ มึงอะ กูเป็นเสียงผู้หญิงกูเป็นผู้หญิงกูเป็นผู้หญิง
เขาให้ร้องเพลงค่าน้ำนมเอาเพลงค่าน้ำนมง่าย
ได้ค่ะคันร้องเลยวะ แม่นี่มีบุญคุณ
เนี่ยมีคนคอมเมนต์อ่ะมีคนคอมเมนต์
มึงเป็น
มีคนคอมเมนต์ว่า
กลางกูเป็นสูง
ทรงนี้ร้องได้สองคำที่เหลือขำอ่ะดู
ไม่มึงเป็นเสียงสูงมึงเป็นเสียงกลางไอ้มึงเป็นเสียงต่ำกูเป็นสูงนะ
กูต่ำไม่เป็นทำไง
ไม่มึงกลางมึงกลาง
โอเค อ่ะเชนหนึ่งสอง
เมื่อไหร่
ได้
มาพี่เราฟังอยู่มาพี่เราฟังอยู่
อ่ะมึงเริ่มดิมึงเริ่ม
พี่คะเริ่มเสียงดังไม่ได้ข้างห้องเขาประท้วงแล้วเขาเข็น
ได้เรา
เขา
ร้องเบาๆเราร้องเบา
เข็นเก้าอี้ประชดแล้วเนี่ย
เฮียลืมบวกเวลาเออว่ะลืมบวก
หนึ่งโอเคหนึ่งสองสาม
แป๊บนึงครับขอไปบวก โอเค
พี่อย่ามองพี่ก้มต่ำไว้ก่อน
เกินต่ำ
ไม่แต่กูอะกูอยากได้
เอาจริงๆเอาจริง
เหี้ยกู
พูดจริงเนี่ยเขาเริ่มขยับเยอะแล้ว
ๆไม่กูขยับเอาร้องเลยเลยเขา
จริงเหรอ แต่มันบังเอิญเพลงนี้
ร้องเพลงไหน
เขาเอาค่าน้ำนม
เอาค่าน้ำนมก็ได้
ง่ายดีเพลงเด็ก
หนึ่งสองสามมาร้องว่าอะไร
แม่
กูเป็นสูงใช่ปะกูเป็นสูงนะหนึ่ง
โอเคเอาจริงๆแล้ว เอาจริงๆแล้ว
เร็วๆเขา เราอย่าขำดิ
โอเคเออไม่ขำไม่ขำ
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
ไม่
ถ้ามึงจะสตาร์ทเครื่องลงไปข้างล่างเลยนะ
เสีย
มึงเริ่มคนแรกกูเริ่มไม่ถูก
โอเคหนึ่งสองกูเริ่มเลยกูเริ่มเองกูเป็นเสียงสูง
หนึ่งสองสามเอาจริงๆจริง เอาไปเฮ้ยอย่ามองหน้ากันดิกูหลับตา
กูพูดได้ยินเสียงมึงนั่นแหละไอ้เหี้ย
กูหลับตา
มึงขำอยู่คนเดียวว่ะ
ก็ดูเสียงมึง โอเคเอาจริงๆ
ไอ้ตองมึงเป็นเสียงสูงไป
ไอ้ตองมึงเริ่มปกติ
มึงเป็นเสียงสูงกูเป็นต่ำเขาเริ่มคอมเมนต์ว่าเราแล้ว
เห็นพูดแบบเห็นพูดเอาจริงๆเอาจริงๆรอบที่สามแล้วเนี่ย
โอเคโอเคอะ
ขนาดเปิดแอร์เหงื่อแตกแล้วนะ
มา
เบา
โอเคเอาจริง
เบา
พี่กันได้ไงอ่ะหนูอยากรู้พี่กัน
ๆเขาบอกไม่ลองสักทีเอาลอง
ร้องดี
เดี๋ยวเราฟังอยู่
มึงอะ
ไม่เอา
แม่นี่มีบุญคุณ
หญิงก็มึงขำ
แม่
โอเคไปไปปล่อยน้องเขาไปเถอะกูว่า ปล่อยน้องเขาไปเถอะ